สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวพิจิกนะคะในช่วง เดือนนี้จนถึงเดือนมกราคมนะคะ ก็ชาวพิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ เเริ่มกันเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะ ดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งก็จะเป็นเรือนที่สามของคุณนะคะ เรือนที่สามก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะใกล้ พี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติการติดต่อสื่อสาร คุณจะค่อนข้าง active ในเรื่องนี้มาก อาจจะต้องงานอะไรก็คือต้องแบบสื่อสารมากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าอาจต้องแบบคุยกับพี่น้องนะคะ เยอะเป็นพิเศษ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าตอนที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ทุกอย่างสิ่งคุณจะมีการจัดระบบระเบียบแบบแผนที่มากขึ้นกว่าเดิม คุณจะ พยายาม จัด ระบบ นะคะ หรือว่าซีเรียสมากขึ้นนะ วางแผนมากขึ้น คิดมากขึ้นนะคะ ทำอะไรเหมือนเป็นผู้ใหญ่คิดเรื่องงานมากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเลยไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าคุณเองจะค่อนข้าง สามารถแยกได้ นะ แยกแยะได้มากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็โอกาสต่างๆมันมาแบบฉับพลันกระทันหัน โอกาสดีๆเข้ามาชื่อเสียงมีเข้ามา partner เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยเสาร์ฉากกับยูเรนัส เสาร์อยู่ในเรื่องของครอบครัว ฉากกับยูเรนัสในเรื่องของคู่ ก็มีโอกาสที่ต้องระวังภาวะการโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลง โดยสิ่งนั้นมันจะมาจากคนในครอบครัว หรือว่าการเดินทางของคุณที่ต้องแบบ ไป บีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนในเรื่องของแฟนในเรื่องของ partner อาจจะคนนี้ที่บ้านไม่ปลื้ม คนนี้พี่น้องไม่ชอบ คนนี้คุยกันไม่เข้าใจแบบนี้ก็ได้ มันทำให้มีการสื่อสารที่ขัดข้องกันนิดนึงก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ถัดมานะคะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมีน ก็ต้องบอกว่า หลังจากนี้ไปจนถึงประมาณกลางปีเนาะ พฤหัสมันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการขยับขยาย expansion ความโชคดี มาอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีโอกาสมากคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ หลังจากนี้เป็นคนที่การศึกษาสูง เป็นด็อกเตอร์ เป็นนักเดินทาง เป็น traveler เป็น หมอ เป็นด็อกเตอร์ พูดไปแล้วนะคะ เป็นอาจารย์ professor อย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ หรือคนที่เข้ามาคือเขาเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา รู้ รู้สึกว่าการได้เดินทางมันเป็นงานอดิเรกของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ มันมีเหตุประมาณนี้ความโชคดีของคุณคือไปอยู่ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์รวมไปจนถึงการที่แบบมีคนเข้าหาคุณเยอะมากประมาณนี้ได้นะ โอเค ทีนี้ในส่วนของ เดี๋ยวนะ ดูปฏิทินนิดนึง ช่วงถัดมา วันที่สองมกราคม ดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ในส่วนของ ราศีกุมนะคะ ก็เป็นเดือนที่ห้าของคุณก็ต้องบอกว่าคุณเองมีโอกาสที่จะสื่อสารพูดคุย เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ พุธย้ายเข้าสู่เรือนที่สี่ของคุณ ก็จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับคนในครอบครัวนะคะ อาจจะติดต่อพูดคุยกันมากขึ้น ต้องต้องปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น คุยกันให้เข้าใจมากขึ้น สอง มกราคม นิวมูนเกิดขึ้นในราศีมังกร ซึ่งก็เป็นเดือนที่สามของคุณ มีจังหวะในส่วนของการได้เริ่มต้นเรียนเดินทางใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าดาว stellium อะเนาะมันกระจุกตัวแบบเยอะมากๆในเดือนในเดือนที่สาม ก็เดือนนี้มีโอกาสถ้าต้องไปสัมภาษณ์งานก็ลุยเลยค่ะ ได้นะ แล้วก็คนที่ต้องการแบบ communication จะเขียนจะขายจะสอนจะพูดจะแปลจะล่าม งานพวกนี้ของคุณคือดีมากนะคะ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ออกหนังสือตีพิมพ์ผลงานทำได้นะคะ เรียนต่อทำได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็น วันที่สิบสี่มกราคม อันนี้ดาวพุธถอยหลัง พุธถอยหลังแล้วมันจะอยู่ในเรือนที่สี่ก็คือเอกสารสัญญาทั้งหลายแหละ ถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องครอบครัวต้องระวังมากหน่อยนะคะ อาจจะผิดพลาดตกลงเสียหายได้ ซึ่งของคุณนี้นอกจาก ที่มาจากอาจจะเป็นสัญญาบัตรเครดิต หรือว่าการลงทุนต่างๆนะคะ หรือว่าเอกสารที่มาจากทีมงานของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นฟูลมูนเกิดขึ้นในราศีกรกฎนะคะ ในก็จะเป็นเดือนที่เก้าก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เอ่อการเรียนนะคะ การเดินทางไกลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ คุณเองแบบมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากช่วงเวลานั้น แล้วก็ความรู้สึกตัวเองคือเป็น เป็นช่วงเวลาที่อยากจะศึกษาอะไร มันค่อยว่าจบเนาะ เพราะว่าฟูลมูนเป็นการจบเริ่มต้นใหม่นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีการเดินทางได้ ใครที่แบบเฮ้ยรอจะเอ่อใช้คำว่าทำวีซ่งวีซ่าพาสปอร์ตแล้วแบบมันไม่ได้สักทีหนึ่ง อ่ะจังหวะนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จจบไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ยูเรนัสเดินนำหน้าก็ทุกอย่างสิ่งแบบ ในเรื่อง partner มันน่าจะคลี่คลาย มันน่าจะ มันน่าจะ ใช้คำว่า มันไม่น่าจะมีเหตุการณ์พลิกโผให้คุณแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ แล้วก็จะมีอังคารเข้าสู่ราศีมังกรช่วง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็เป็นช่วงที่ต้องเดินทางเยอะมาก เดินทางเยอะแล้วก็มีเหตุอาจจะต้องระวังเรื่องการทะเลาะกับพี่น้องนิดนึงเนาะ พี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติอาจจะทะเลาะมาจากสิ่งที่คุณแบบ เป็นชีวิตประจำวันคุณอะเช่นการจัดระเบียบชีวิตคุณเป็นแบบนี้ หรือว่าการทำงานของคุณเป็นแบบนี้ หรือว่าลูกน้องบริวารคุณนำพามาซึ่งการทะเลาะกันกับพี่น้องแบบนี้ก็ได้ ก็ต้องระวังมากนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวแจงขอหยิบเป็นไพ่ให้คุณนะคะ ช่วงที่ผ่านมาแจงติดโควิดนะคะ ก็ ต้องบอกว่าห่างหายไปสักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็ เหมือนมันเหนื่อยเนาะ ถ้าสมมติพูดเยอะๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวยังไงแจงจะทำเป็นคอนเทนต์ ไม่ใช่ทาจ๋าก็คือทำคอนเทนต์เป็นแบบ เนื้อหานะ มันถ้าพิมพ์มันไม่ค่อยเหนื่อยมากไง ถ้าพูดมันจะเหนื่อย เพราะนั้นใครสนใจก็ติดตามเพจหรือว่าใน Line แอดได้นะคะ ยังมีส่งมาให้ตลอดเนาะ ก็เดี๋ยวดู ถ้าเป็นเรื่องงาน เรื่องงานก็มาจากคู่เป็นหลักเนาะ โอกาสคู่ partner ช่วยเหลือคุณดี มันหนักหน่อย ต้องใช้ความพยายามมากหน่อย นะคะ แต่ว่า มันก็ยังสำเร็จแหละได้อยู่ แล้วก็ transformation คือการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนไปเลยอะ transform เปลี่ยนแบบสิ้นเชิงแบบเนี้ย ก็งานคุณมันมีอิทธิพลจาก partner จากหุ้นส่วน จากความรักคุณนะคะ สำเร็จไหมสำเร็จจะสมัครงานได้ไหม ก็ต้องให้ partner มาช่วย มีเพื่อนมาช่วยประมาณนี้ค่ะ ลองดูเนาะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็จะมาจาก โอกาสเดิมๆเก่าๆที่เรารอคอยอยู่นะคะ หรือว่าต่างประเทศก็ได้ แต่ว่ามันเป็นห้าถ้วยเกิดขึ้นอาจจะไม่ตามที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนกับมันมีที่ได้แต่มันก็มีที่แบบเสียหายหรือว่าไม่เป็นตายไปตามใจเราต้องการอะ เพราะฉะนั้น ก็มองแล้วว่า โอกาสที่เราคาดหวัง อย่าคาดหวังเยอะ พูดอย่างนี้เรื่องเงินเนาะ เรื่องเงินที่เราคอยเนี่ย ได้อะได้แหละ แต่มันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ทบทวนวางแผนให้ดีนะคะ เดินทางระยะใกล้ๆเนี่ยต่างจังหวัด หรือว่าประเทศแบบใกล้ๆเนี่ยไม่ ไม่หยุดไม่หย่อนอะไปได้เดินทางอยู่นะ มันมองว่าอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะหน่อยในการเดินทางครั้งนี้ แต่ว่าทำได้ค่ะไปได้นะคะ ก็วางแผนในการเดินทางนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้างั้นเนาะ ตรงนี้นะคะ ปลอดภัยอยู่ การเรียนนะคะ โอ้การเรียนนี่ต้องนั่งสมาธิมาเลยอะ จิตไม่นิ่งอาจจะเครียดเยอะ สำเร็จไหมมันสำเร็จอยู่นะเพียงแต่ว่า เราจะค่อนข้าง เหมือนต้องเจริญสติอะต้องมีสมาธิต้องอยู่กับตัวเองต้องแบบก็คือพยายามส่วนหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสิ่งเป็นสี่ไม้เท้าเอ้ย เป็น สี่ดาบเนาะก็คือการทำสมาธิอยู่กับตัวเองประมาณนี้ก็เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนอะไรนะคะมันต้องมีการมุ่งมั่นตั้งใจส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเราเองก็ลองฝึกทำสมาธิดูจะได้ฝึกการจำได้มากขึ้นสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วเนาะไพ่แบบ victory ไพ่ชัยชนะเกิดขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นสำเร็จได้นะคะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย ความรัก โอกาสคนเข้ามานะคะ โอกาสคนเข้ามาอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะคะเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ รู้สึกถึงความเป็นคู่แท้แบบ เฮ้อฉันชอบคนนี้จังเลยอะไรเงี้ย และแบบรู้สึกผูกพันเหมือนตามกันมา ก็ แต่ว่าเราอาจจะไปชอบเขาฝั่งเดียวหรือเปล่าต้องระวังนิดนึง คุยกันไปก่อนนะคะหลายบางคนมีโอกาสที่แบบได้ engagement ก็คือแหวนมั่นเนาะ ตรงนี้บางคน มันต้องแต่คือมันต้องผ่านสถานการณ์บางอย่างมาก่อนเนาะ the relationship is over คือต้องจบบางอย่างไปก่อนให้มันแบบจบแบบให้ขาดก่อนนะคะ ตรงนี้นะสำหรับบางคนที่ความรักก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ love ก็คือมีให้รักตัวเองก่อนนะคะแล้วเราก็ดึงดูดคนอื่นมากอย่าไปติดตาม ถามหาแสวงหาคนอื่นให้มันมากนักนะ คือถ้าเรารักตัวเองได้จริงคอนเซปต์ความรักนี่เหมือนเหมือนเดิมทุกครั้งเนาะก็ถ้าเรารักตัวเองได้มากพอชัดเจนกับตัวเองอะค่ะคนที่เข้ามายังไงต้องมาอยู่แล้วมาแบบเป็น soulmate อยู่แล้วอะแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบเฮ้ยไปคอยติดตามถามไถ่ตามคนนั้นแหละเนี่ย มันก็ เป็นปีศาจอะมันไม่ใช่อะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าความรักดีๆมันมาจากการที่คุณรักตัวเองก่อนรักดีๆเป็น มีแหวนมั่นได้มีเป็น soulmate ได้นะคะตรงนี้เนาะแต่ถ้าแบบเราไปรักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนิ่งนึ่งเนี่ยมันก็แบบ มันก็ไม่ได้อะมันก็ไปติดตามอยากได้คนนี้แต่จริงๆ คิดตามเหตุตามผลนะคะความรักมันเป็น emotional เยอะๆใช่ไหมอารมณ์มันขึ้นลงหมดเยอะเนี่ยแนะนำคือต้องใช้เหตุผลมากๆแต่ถ้าเป็นเรื่องการทำงานเนี่ยบางทีเราอาจต้องใช้เหตุใช้อารมณ์เข้ามา รวมด้วยเนาะมันได้แบบสมดุล balance กันนะตรงนี้นะก็ลองดูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ